แล้วเราก็กระโดดขึ้นไปยางเส้นสุดท้ายนะครับนะนี่ขึ้นมาแล้วถ้าเราเดินมาสุดมุมแล้วมันก็จะมีประตูให้เราปืนยิงเลยนี่บริเวณด้านในก็จะมีปืนมีของนะครับนะโอ้ตู้ด้วยเป็นก้อนหินสีส้มๆเนี่ยให้ทุกคนค่อยๆกระโดดมานะมันจะอยู่ก้อนหินก้อนที่2นี่ตรงนี้เลยด้านหน้าผมนี่เลยแล้วก็ให้เรากดย่อแล้วก็ค่อยๆเดินเข้าไปนี่จะหายเข้าไปทั้งตัวเลยประกาศข่าวดีครับ OVER TD กดแปลกๆมีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะเป็นเจ้าของสติกเกอร์สุดเกรียนกดแปลกๆได้ง่ายๆเพียงแค่ search OVERTD กดแปลกๆที่ร้านสติกเกอร์ไลน์อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆนะครับสติกเกอร์อันสุดเท่ราคาไม่แพงเวอร์ซื้อเลยเอาละครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับผมช่อง OVER TD นะครับวันนี้ผมจะมาบอกสถานที่แอบหรือว่าสถานที่แคมป์ในโหมด rank ใหญ่ในแผนที่หาดตะวันเป็นแผนที่ใหม่เลยเอาไว้ลง rank กันนะสำหรับพวกที่เป็นสายแอบหรือสายแคมป์นะครับนะเพราะว่าเวลาเรากดเริ่มเกมมาแล้วเราก็จะไปโดดร่มพอเราได้กดลงจากเครื่องบินแล้วก็มายืนอยู่ที่พื้นก็จะไปหายิงคนเพื่อเก็บ kill สักหน่อยนั่นไงโดนเรียบร้อยเอาง่ายๆอ่ะเราไม่ได้กากเพียงแค่เราสู้เขาไม่ได้มาครับทุกคนถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปดูที่ซ่อนแอบหรือที่แคมป์สถานที่แรกกันครับผมอันดับที่ 1 สถานที่ตรงนี้ตั้งอยู่บริเวณน้ำตกนะครับนะให้ทุกคนเดินมาที่น้ำตกเลยครับทุกคนทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับสถานที่แห่งนี้เพราะว่าเห็นกันเต็มในโลกออนไลน์เลย TikTok อะไรเขาก็เอาไปลงกันเยอะแยะวิธีขึ้นไปนะครับแล้วก็กระโดดห่วงยางขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนะอันนี้คือเป็นวิธีที่1นะครับกระโดดตามห่วงยางไปเลยผมลองเล่นโดดขึ้นดูแล้วก็ไปดูคนอื่นเขาเล่นด้วยเขาบอกว่าตรงนี้มันโดดยากมากเลยนะโหมด rank นี่คือกว่าเราจะขึ้นไปได้อะวงบีบก่อนหลังจากที่เรากระโดดมาถึงตรงนี้แล้วนะครับมาถึงครึ่งทางแล้วแล้วเราก็กระโดดขึ้นไปยางเส้นสุดท้ายนะครับนะนี่ขึ้นมาแล้วส่วนบริเวณข้างในน้ำตกนะครับก็จะมีของวางไว้ให้เราด้วยเดี๋ยวนะปกติที่เป็นหงอคงไม่ใช่เหรออันนี้ใครมานอนอยู่วะเนี่ยช่างมันก่อนถ้าเกิดเราขึ้นมาแล้วนะครับมันก็จะมีพวกปืนพวกของ drop ให้นะครับนะแล้วก็มีเก้าอี้เน่าๆอะไรไม่รู้วางไว้ตรงนี้สถานที่ตรงนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยมันไม่สามารถแคมป์ได้นะทุกคนวงบีบก่อนเดี๋ยวนะนี่แต่ผมติดใจเลยใครมันมานอนตรงนี้ขอดูหน้าก่อนดิเฮ้ยอดัมนี่หว่าไม่รู้ว่าชื่อปัจจุบันมันชื่ออะไรนะเมื่อก่อนชื่ออดัมตัวเนี้ยถ้าเกิดเรามาฟาร์มของเสร็จนะครับก็จะมียางตัวนี้ให้โดดต่อนะเมื่อเรากระโดดไปมันก็จะออกมาข้างนอกเรามาดูแบบวิธีขึ้นน้ำตกแบบที่2กันแบบวิธีที่2นี่ก็ขึ้นแบบแรกเลยทุกคนกระโดดตามห่วงยางไป3อันนะครับนะเราขึ้นมาถึงแล้วเราไม่ต้องกระโดดต่อไปฝั่งนู้นนะเราก็เดินกระโดดลงเข้าไปในน้ำเลยนะทุกคนแล้วก็ค่อยๆไต่มันเรื่อยๆเรื่อยๆขึ้นเหมือนขึ้นภูเขาทุกคนค่อยๆกระโดดกระโดดกระโดดไปเรื่อยๆนี่ไงแล้วก็มาถึงเหมือนกันมีทั้ง1และ2สามารถขึ้นได้เหมือนกันเดี๋ยวไปดูสถานที่แอบต่อไปเลยครับผมอันดับที่2สถานที่ตรงนี้ก็อยู่บริเวณน้ำตกเหมือนเดิมแต่มันถัดลงมาด้านล่างบริเวณตรงใต้สะพานนะทุกคนที่มันจะมีน้ำตกที่มันกำลังจะไหลอยู่ผมแนะนำว่าให้ทุกคนลงมาแคมป์ตรงนี้ได้เลยนะวงเล็บถ้าเกิดวงมันไม่บีบก่อนนะทุกคนวิ่งตามมาตรงนี้เลยไม่ใช่ว่าเอ้ยมานั่งย่อตรงนี้หรอมันนั่งย่อไม่ได้มันก็จะเห็นหัวเหมือนเดิมเราต้องเดินมาที่บริเวณตรงน้ำมันไหลนะตรงน้ำมันตกอะทุกคนแล้วก็พยายามยืนตรงช่วงตรงกลางนะครับแล้วก็นั่งย่อเข้าไปเดี๋ยวสักครู่นะทุกคนผมหาที่แป๊บผมจำไม่ค่อยได้ผมคิดว่ามันเนียนเลยนะเล่นโหมด rank อะแต่ว่ามันจะเห็นพวกไอ้ กระเป๋าด้านหลังนะนี่เลยครับทุกคนมันแอบได้แค่นี้นะมันมิดแค่นี้นะมันก็จะเห็นหลังเล็กน้อยถ้าเกิดคุณเอาเสื้อสีฟ้ามาก็คือเจ๋งเลยแล้วทุกคนก็จะถามว่ามันแอบแล้วมันจะเนียนเหรอเพราะว่าถ้าเกิดเราเก็บปืนมาปืนมันจะเห็นอยู่ด้านหลังให้ทุกคนถือปืนเอาไว้แค่ปืนเดียวนะถ้าเกิดทุกคนพกมา2ปืนทุกคนสามารถทิ้งไว้ก่อนมันไม่หายนะมันก็จะวางอยู่ตรงนี้นี่แหละถือแค่ปืนชาร์จกระบอกเดียวก็พอถ้าหากมีศัตรูมาฟาร์มของหรือว่ามาดูบริเวณด้านหลังอ่ะทุกคนหันไปยิงได้เลยนะหลังจากที่หันไปยิงเสร็จมันสามารถรีบแอบกลับมาเหมือนเดิมได้ก็คือเปลี่ยนเป็นหมัดแล้วก็กลับมาตีกับตรงน้ำเหมือนเดิมแล้วก็รีบถือปืนนั่นแหละเนียนโคตรๆสถานที่ตรงนี้ก็มีประมาณนี้ผมเดี๋ยวไปสถานที่ต่อไปกันอันดับที่3สถานที่ตรงนี้นะครับอยู่บริเวณเกาะสามเหลี่ยมนะครับทุกคนก็น่าจะรู้แล้วแหละจุดแอบหรือว่าห้องลับตรงนี้ทั้งใน TikTok ทั้งใน YouTube นี่เขาลงกันเต็มเลยมาครับทุกคนบริเวณตรงนี้สามารถไปได้2ทางนะครับนะทางแรกก็คือทางน้ำตกนะครับนะโอ้โหมันยังไม่พ้นจากน้ำตกอันที่แล้วก็น้ำตกอันนี้ก็น้ำตกมาครับทุกคนถ้าเกิดเราเดินแบบว่าเดินลากตามน้ำนะครับนะแบบนี้เลยเราก็ไม่รู้ว่าห้องลับมันอยู่ตรงไหนนะให้ทุกคนทำอย่างนี้นะทุกคนหันหน้าจอแล้วก็ตะแคงด้านข้างนี่มันจะมองทะลุเข้ามาข้างในแล้วเราก็เดินเข้ามาข้างในห้องได้เลยหลังจากที่เราเดินเข้ามาในห้องลับแล้วนะเราก็ใช้ปืนหรือใช้หมัดยิงประตูให้มันพังแล้วก็จะเป็นข้างในเป็นห้องเล็กๆทางเดินนะซิกแซกซ้ายขวานะทางมันจะโคตรเคี้ยวเหมือนงูหน่อยถ้าเราเดินมาสุดมุมแล้วมันก็จะมีประตูให้เราเอาปืนยิงเลยนี่บริเวณด้านในก็จะมีปืนมีของนะครับนะโอ้ตู้ด้วยมันก็จะมีพวกของพวกปืนอะไรแจกฟรีบริเวณแถวๆนี้แล้วไอ้รูปปั้นลิงอะไรมันมายืนตรงนี้วะเนี่ยยืนทั้ง3ตัวเลยโอ้โหหลังจากที่เราฟาร์มของด้านในเสร็จนะด้านบนก็สามารถขึ้นได้เดี๋ยวลองขึ้นดูอ้าวไม่ได้นี่หว่ามันติดเดี๋ยวนะทุกคนเราสามารถเอาปืนยิงตรงนี้ให้มันพังได้นะนี่ไงเมื่อมันพังแล้วเราก็ใช้ห่วงยางกระโดดขึ้นมาเลยแค่นี้ครับผมสามารถแอบได้เราไปดูแบบที่2กันนะผมแบบที่2นะครับนะเราก็เดินมาบริเวณฝั่งบันไดนะเดินขึ้นมาข้างบนได้เลยเนี่ยตรงบ้านหลังใหญ่ๆตรงเนี้ยถ้าเกิดมันเป็นแบบชีวิตจริงแล้วเปิดให้เราเข้ามาเล่นเนาะน่าจะเล่นซ่อนแอบได้เพื่อนๆอะไรประมาณเนี้ยโอ้โหหากันทั้งวันนะฝั่งนั้นนะครับทางแรกที่เราเข้าไปก็คือเข้าทางน้ำตกนะอันนี้คือฝั่งชั้นบนนี่นะเราก็เดินเข้ามาข้างในตรงนี้ได้เลยเมื่อเราเดินเข้ามาแล้วมันก็จะไม่เห็นอะไรเนาะเหมือนแบบเป็นทางปกติเลยนะนี่ทุกคนให้ทุกคนสังเกตบริเวณตรงพื้นนี่นะเราต้องทุบตรงนี้เอาหมัดตีไม่ได้ด้วยโอเคดังนั้นผมเอาปืนแป๊บมากลับมาละให้ทุกคนนะเอาปืนอะไรก็ได้นะครับนะมายิงตรงนี้เลยนี่ยิงให้มันพังเราก็ลงไปข้างล่างได้เลยลงมาเก็บของเหมือนเดิมแล้วก็ขึ้นห่วงยางมามีทั้งหมด2ทางทุกคนจะเลือกไปทางไหนก็ได้น้ำตกและด้านบนสถานที่ตรงนี้มีประมาณนี้ครับผมเราไปสถานที่ต่อไปกันเดี๋ยวนะตรงป้ายนี้คืออะไรวะเนี่ยเป็นชุดทหารเลยเว้ยฟรีฟายคงไม่ใช่อ่ะคืออะไรวะเนี่ยเฮ้ยงงจริงๆแล้วฝั่งนี้มีอ๋อฝั่งนี้ก็เป็น Free Fire ปกตินะเว้ยแล้วไอ้ป้ายฝั่งเนี้ยมันคือรูปอะไรอะทหารอะไรวะเนี่ยหรือเกมมันจะใบ้ว่าต้อง collab กับใครวะไม่รู้ว่าไปสถานที่ต่อไปกันอันดับที่3สถานที่ตรงนี้อยู่บริเวณสะพานตรงเกาะสามเหลี่ยมนะครับนะเป็นสะพานเส้นที่2นะเส้นด้านนอกเรามาดูกันมันมีที่ไหนบ้างที่จะมาแอบได้ในตรงสะพานบริเวณด้านบนสะพานคงไม่ใช่นะทุกคนนี่เราต้องมาบริเวณตรงนี้เลยเป็นส่วนด้านล่างตรงนี้นะทุกคนตรงเสาเข็มสะพานอ่ะนี่มันมีล็อกตรงนี้วางไว้อยู่ให้ทุกคนนะค่อยๆเดินเข้าไปเดินจากทางไหนก็ได้เข้าได้2ทางเหมือนกันแต่ฝั่งโน้นเข้าไม่ได้นะเมื่อเรากดย่อแล้วก็เดินมาสุดแล้วมันก็จะแอบได้ประมาณนี้นะทุกคนหรือว่าเราจะนอนหมอบก็ได้นี่ทุกคนดูผมจะนอนหมอบไปแล้วผมก็จะคลานไปให้มันสุดๆนะนี่เลยทุกคนก็จะได้ประมาณนี้นะทุกคนแล้วก็หันตะแคงข้างส่วนขาและแขนเราก็ทะลุเหลือแค่ส่วนตัวมุมมองของผมก็คิดว่ามันสามารถแอบได้นะทุกคนแต่เป็นการแอบชั่วคราว เพราะว่าโหมด rank ยังไงวงมันก็ต้องบีบแน่นอน แล้วถ้าผมพูดในอีกมุมนึงมันสามารถซ่อนแอบได้เนียนไหมผมคิดว่าได้อยู่ประมาณ 50-50 แล้วกัน ฝั่งด้านหลังตรงแม่น้ำฝั่งนู้นก็ถือว่าปลอดภัยเลยนะ แต่ฝั่งทางนี้นี่คือถ้าเกิดคนเขาลงน้ำมาคือเจอเลยวงเล็บนะ ถ้าเขาสังเกตก็จะเจอ และอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราแต่งชุดที่มันมีเอฟเฟกต์มากเกินไปเขาก็จะเห็นเราได้เหมือนกัน อันนี้ก็มีประมาณนี้เดี๋ยวไปสถานที่ต่อไปเลย อันดับที่ 5 สถานที่ตรงนี้นะ ตั้งอยู่บริเวณจุดรวมพลนะทุกคน มันจะอยู่บริเวณด้านล่างของจุดรวมพลนะทุกคนนี่ด้านล่างเลย มันก็จะเป็นแบบเป็นฐานเนาะเป็นเสา สามารถแอบได้ 2 ทางนะเดี๋ยวผมจะวิ่งพาไปดู ไม่ใช่ว่าจะมาแอบตรงนี้นะเนี่ยตรงซอกอะไรเนี่ยมันไม่ใช่นะ นี่ทุกคนมันอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยตรงเสาสูงๆเนี่ยให้เราเดินขึ้นไปเลยเดินแบบชิวๆอ่ะทุกคน เมื่อเราเดินขึ้นมาแล้วแล้วเราก็กดย่อแล้วก็ไปบริเวณมุมตรงฝั่งขาวๆนะ ตรงนี้คือเนียนเลยทุกคนมองไม่เห็นขาเราด้วยนะ สามารถถือปืนรอศัตรูมาเดินมาทางนี้ได้เลย และอีกจุดหนึ่งคือเป็นมุมกล้องนะทุกคนให้เราหันตะแคงตรงสีขาวๆและให้ทุกคนเหวี่ยงหรือหันจอมาซ้ายมือ มันจะมองทะลุไปฝั่งนู้นเลยทุกคน แล้วเราก็จะรู้ด้วยว่าศัตรูมาทางนี้หรือว่าไม่ได้มานะ ไม่ใช่ว่าจะมีฝั่งขวาแค่ฝั่งเดียวนะ ฝั่งซ้ายก็มีเหมือนกันนะทุกคนนี่ขึ้นมาแอบได้เหมือนกันเลยทุกคน ตรงนี้ก็มีประมาณนี้นะตรงจุดรวมพลเดี๋ยวไปดูสถานที่ต่อไปกันเลยทุกคน อันดับที่ 6 สถานที่ตรงนี้ตั้งอยู่บริเวณสตูดิโอนะแต่เฉียงขึ้นมาทางด้านขวานิดนึง มันจะอยู่ตรงละครถ่ายทำทะเลทรายแหละมั้งไอ้ตรงที่เขาแสดงกองถ่ายอะไรนี่แหละมีที่มีกล้องเนี่ยนี่ครับผมสำหรับจุดแอบพวกที่เป็นสายแคมป์นะครับนะมันจะอยู่บริเวณโขดหินนะเป็นก้อนหินตรงนี้เลย เป็นก้อนหินสีส้มๆเนี่ยให้ทุกคนค่อยๆกระโดดมานะมันจะอยู่ก้อนหินก้อนที่2นี่ตรงนี้เลยด้านหน้าผมนี่เลย แล้วก็ให้เรากดย่อแล้วก็ค่อย ๆ เดินเข้าไปนี่จะหายเข้าไปทั้งตัวเลยนะครับนะมองไม่เห็นนะถ้าเราเอาปืนมาด้วยคือเนี่ยแอบยิงได้ชิวๆเลยนะทุกคน บริเวณตรงจุดตรงนี้ถือว่าดีมากนะครับนะเพราะว่ามันก็อยู่ข้างในแผนที่ในระดับหนึ่งนะก็ถือว่าวงก็บีบอยู่แล้วกันใช้ได้ 50-50 นะทุกคนเดี๋ยวลองเดินสำรวจบริเวณด้านล่างนี้ก่อนไม่ได้วะติดบล็อกล่องหนด้วยติด barrier ว่ะทุกคนโอเค สถานที่ตรงนี้มีประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปดูสถานที่ต่อไปกันครับ อันดับที่ 7 สถานที่ตรงนี้นะครับนะอยู่โรงบำบัดน้ำเสียนะครับนะแต่ว่ามันไม่ได้อยู่ข้างในเมืองตรงนี้เลยนะ มันจะอยู่ด้านข้างนะครับนะแล้วก็มีเยอะด้วยมันอาจจะเป็นท่อน้ำสีเหลืองๆทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาภาพให้ดูว่ามันมีตรงไหนบ้างในแมปนี่แหละครับทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะยกตัวอย่างให้แค่ 3 ภาพพอ สถานที่แอบที่แคมป์ตรงนี้นี่ก็ถือว่าดีเลยนะทุกคนเดี๋ยวผมจะลองพาไปแอบดูไม่ใช่ว่ามานั่งแอบบริเวณแถวๆนี้นะเดี๋ยวเดินไปนึงเดี๋ยวผมลองไปดูเนี่ยนั่งแอบบริเวณเนี่ยใครเดินผ่านก็เห็นขับรถผ่านยังเห็นเลยนี่ทุกคนครับให้ตามผมมานะ เดินมาบริเวณด้านบนเนี่ยมันจะมีทางให้ลงอยู่นะทุกคนนี่ตรงท่อน้ำนี่เห็นไหมแล้วเราก็กระโดดมาตรงสีเหลืองๆเลยครับทุกคนนี่เดินมาแล้วทุกคนเห็นตรงท่อตรงหลุมนี้ไหมเป็นเหมือนช่องทางเข้าให้ทุกคนลงมาเลยนี่นั่งแอบบริเวณตรงนี้ได้เลยนะนี่นั่งถือปืนรอคนโดดลงมาก็ยังได้เลย แล้ววิธีลงอ่ะลงตรงไหนนี่เลยครับผมตามผมมา เดินมาด้านหน้าเลยทุกคนมันก็จะมีทางลงไว้ให้นะ ตัวเกมมันก็สร้างมาให้ลงให้แอบอยู่แล้ว เมื่อวงบีบเราก็ลงมาทางนี้นี่วงมาเราก็วิ่งเข้าวงได้เลยนะครับนะก็จุดตรงนี้ก็มีประมาณนี้ครับทุกคนน่าจะมี 3 อันนะเดี๋ยวไปสถานที่ต่อไปกันเลยครับทุกคน อันดับ 8 สถานที่ตรงนี้อยู่ตรงริมอ่าวนะทุกคนนี่แหละจุดที่แคมป์จุดที่ซ่อนก็อยู่บริเวณตรงเรือนี่แหละไม่ใช่ว่าจะมาแอบตามกล่องตามตู้คอนเทนเนอร์นะหรือว่าด้านในนี้ก็คงไม่ใช่นะทุกคนนี่ครับผมจุดแอบมันอยู่ตรงนี้เลยนะตรงบริเวณข้างเรือนะทุกคนเป็นน้ำด้านข้างเรือตรงนี้ไม่สามารถลงได้นะทุกคนนี่ย่อได้มันก็ได้ประมาณนี้ติดบล็อก barrier จากเกมเขาสร้าง ทุกคนต้องเดินขยับมาด้านหน้านะ บริเวณตรงน้ำตรงนี้เลยนะบริเวณแถวๆนี้ต้องค่อยๆเดินนะทุกคนถ้าเกิดเราเดินมาเร็วเกินมันก็จะว่ายน้ำให้เราเองนะเราต้องค่อยๆกดแตะกดแตะเอานะครับนะแล้วก็นั่งย่อมันก็จะเหลือแค่หัวนะทุกคนแล้วก็ทุกคนก็ไม่ต้องไปคิดว่ามันเหลือแค่หัวคนอื่นเขาก็เห็นสิเราเลิกถือปืนแล้วก็เปลี่ยนเป็นหมัดนะทุกคนมันก็จะมองไม่เห็นเลยนะทุกคนต้องกดต่อยค้างไว้ด้วยนะกดต่อยรัวๆนะมันก็จะมองไม่เห็นเลยหัวบริเวณตรงนี้ก็สามารถแคมป์หรือแอบได้แค่ชั่วคราวนะทุกคนเพราะว่าสถานที่ตรงนี้มันอยู่ข้าง map วงมันก็จะบีบนะทุกคนลืมบอกเลยตรงอีกฝั่งนึงก็สามารถแอบได้เช่นกันนะครับนะเหมือนกับฝั่งทางนู้นเลยครับทางนี้ก็แอบได้เช่นกันกดย่อแล้วมันก็จะเหลือเพียงแค่หัวแล้วก็เอาใช้หมัดต่อยเหมือนเดิมโอเคครับสถานที่ตรงนี้มีแค่นี้ครับผมเดี๋ยวไปอันดับสุดท้ายเลยทุกคนอันดับสุดท้ายนะครับคืออันดับที่ 9 อยู่ตรงบริเวณริมอ่าวเช่นกันที่แอบบริเวณตรงนี้จะยากนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าถ้าเกิดเราลงมายืนที่พื้นแล้วเราจะไม่สามารถขึ้นไปยืนแอบข้างบนได้เลยผมก็พยายามอ้อมดูแล้วไม่มีทางขึ้นเลยทุกคนวิธีขึ้นนะครับมีแค่ทางเดียวนะครับเวลาเราโดดร่มลงมาเราก็ขึ้นมาบนหลังคาตรงนี้เลยนะทุกคนผมก็คิดว่ามันคงแอบแล้วก็ซุ่มได้แค่ 50-50% นะเพราะว่าสถานที่ตรงนี้มันอยู่ข้าง map นะทุกคนเพราะว่าวงมันจะบีบเข้ามาได้ที่แอบนะครับก็จะมีประมาณนี้เลยนะมีซอกตรงกลางนะแล้วก็แอบบริเวณแถวๆนี้ถ้าเกิดเราเอาที่เรียก airdrop มาเราก็สามารถหยิบปืนหยิบอะไรได้แอบยิงบริเวณด้านข้างได้เช่นกันครับสถานที่ตรงนี้มีประมาณนี้ครับผมก็คลิปนี้ครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับนะถ้าเกิดชื่นชอบก็สามารถคอมเมนต์บอกผมมาได้อย่าลืมกดไลค์นะทุกคนแล้วก็กดติดตามให้กับผมด้วยถ้าคนดูคลิปนี้ถึง 1,000 เดี๋ยวผมจะทำต่อในเกาะอื่นนะจุดซ่อนแอบในเกาะสวรรค์เกาะทะเลทรายอะไรประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ ประกาศข่าวดีครับ OVER TD กดแปลกๆมีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะเป็นเจ้าของสติกเกอร์สุดเกรียนกดแปลกๆได้ง่ายๆเพียงแค่ search OVERTD กดแปลกๆที่ร้านสติกเกอร์ไลน์อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆนะครับสติกเกอร์อันสุดเท่ราคาไม่แพงเวอร์ซื้อเลยวิธีสมัคร YouTube Membership เพื่อรับสิทธิพิเศษและสนับสนุนช่อง OVER TD กดเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของช่อง OVER TD แล้วก็กดปุ่มสมัครสมาชิกคลิกแตะเพื่อสมัครทำตามข้อความที่ปรากฏขึ้นเพื่อชำระเงินวิธีการชำระเงินสามารถชำระเงินได้หลายช่องทางมากไม่ว่าจะเป็นเครดิตเดบิตเรียกเก็บเงินผ่านค่ายมือถือ Shopee Pay True Money Wallet PayPal และเครดิตใน Google ท่านผู้ชมสามารถดูสิทธิพิเศษที่ท่านผู้ชมสมัครสมาชิกหลังจากท่านสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมสามารถดูเนื้อหาพิเศษสำหรับสมาชิกได้เท่านั้นคลิปเบื้องหลังกดแปลกๆก็มีนะแล้วก็สติกเกอร์สำหรับการคอมเมนต์โคตรเท่ อย่าลืมเข้ามาสมัครสมาชิกกันเยอะๆนะครับ
Yes!